เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Swords of Legends Mobile นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันเปิดเซิร์ฟอย่างเป็นทางการในวันแรกนะครับ ภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มแบบบ้าคลั่งเปิดเซิร์ฟกันนะครับ เพื่อหาตัวที่โหดที่สุดนะครับ100 ครั้งจริงๆมันต้อง 150 นั่นแหละ แต่ว่า ID แรกเนี่ยผมเปิดไปแล้วนะ 50 ทีนะครับ ก็ได้ตัวซุยห้าวนะครับ เป็นตัวแท้งกับกระบี่น้ำแข็งนะครับ ได้มาแล้ว2ตัวเดี๋ยวมาดูตัวรหัสที่ 2 กับรหัสที่ 3 กันนะครับผมมีทั้งหมด 3 รหัส ถ้าเกิดสุ่มแล้วเนี่ยได้รหัสไหนก็จะเล่นรหัสนั้นไปเลยนะครับ จะไม่สุ่มเกิน 3 รหัสนี้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าสุ่มรหัสละ 50 ทีละกันนะฮะซึ่งผมเนี่ยมีโค้ดมาแจกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยโค้ดมันยังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะเห็นไหมหลังจากเคลียร์บท 1 เสร็จนะครับผมจะมีตั๋วสุ่มอยู่ทั้งสิ้น 26 ใบแล้วก็มีเพชรอยู่อีก 4,400 เพชรนะครับ จะสามารถสุ่มได้ประมาณเกือบ50 ทีหรือ 50 ทีพอดีเนี่ยแหละ ซึ่งตัวที่ผมแนะนำให้สุ่มหานะครับเนี่ยก็จะมีตู้กลางตรงนี้นะครับ เรียกกิจกรรมกระบี่น้ำแข็งนะครับ หรือว่าจะสุ่มแบบอัญเชิญประดิษฐ์ก็ได้ แล้วก็เนี่ยครับมันจะเป็นตู้เลทการันตีนะครับ ก็คือสุ่มแค่ 10 ทีเนี่ยได้แน่นอน แต่จะสุ่มจาก 5 ตัวที่มีอยู่ณตรงนี้นะครับ โดยที่ผมคิดไว้ที่อยากจะได้นะครับเนี่ยก็จะมีชุยห้าวนะครับ มีชื่อเย่ มีโมนานะครับ แล้วก็ ตัวที่พอไปวัดไปวาได้นะครับ ก็มีหลิวกวงนะครับกับซุยเทียนจื้อซุยเทียนจื้อเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดมากๆ แต่อาจจะต้องจัดทีมที่ค่อนข้างดีหน่อยนะครับ มีตัวแท้งตัว sup นะ เพราะว่าซุยเทียนจื้อเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ skill ในการ stack นะครับ ต้องใช้เวลา turn หน่อยของมันนะครับทำให้การจัดทีมเนี่ยต้องเป็นระบบสักนิดนึง แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดมากๆนะครับ เอาเป็นว่าสุ่มนำร่องไปก่อนละกันสำหรับ EP นี้เน้นเอามันอย่างเดียวก่อนนะฮะ <laughs> ไปก่อนเลยครับ10 ทีแรกครับทุกคนมาฮะไปยัง ดูดิจะได้ตัวอะไรครับ มาแล้วครับหมุนแล้วครับ ตัวแรกตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4โอ้โหได้เป็นตัวสีม่วงนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7ตัวที่8ตัวที่9โอ้โหเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เริ่มรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วนะครับไปครับตัวที่10โอเค10 ทีแรกนะครับ ก็ถือว่าเจ๊งเลยนะครับ ไม่ได้ตัวสีส้มออกสักตัวเลยนะเดี๋ยวผมขอสุ่มอีก10 ทีนะครับ ปึ๊บมาครับ มาลิงจ๋อหายหน่อยลูกพ่อ ขนตัวสีส้มมาสักตัวหนึ่ง มาครับเอาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมาโอ้ยตัวที่1 2ตัวที่3โอ้โหตัวม่วงอีกแล้ว <laughs> <laughs> จะรอดไหมเนี่ยตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7โอ้ย โอเคก็ยังดีแหละได้ตัวม่วงมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ3ตัวตัวที่8แล้วนะครับเหลือ2ตัวสุดท้ายนะทุกคน ตัวที่9และ ตัวที่10โอ้โหเรียบร้อยเลยครับทุกคน <laughs> ทีที่20ก็ยังถือว่าเจ๊งนะครับโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับจริงๆ rate ของมันเนี่ยก็อยู่ที่80ครั้งนะครับในการการันตีนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสุ่ม 30-40 ทีแรกเนี่ย มันจะออกนอก rate สีส้มให้อยู่แล้วนะครับน้อยคนนะที่จะแบบสุ่มแล้วไม่ได้อะไรเลยนะจากที่ผมลองมา2รหัสก่อนหน้านี้นะครับมาเดี๋ยวสุ่มอีกสัก1รอบละกันปึ๊บโอเคครับเดี๋ยวสุ่มอีกสัก1รอบแล้วเราจะไปสุ่มเรียกต้อนรับแล้วนะครับไป มาครับทีที่30กดข้ามเลยแล้วกันนะเปี้ยงโอ้ตัวอะไรไม่รู้แหละ ข้ามไปอีกครับปึ๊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 บเปี้ยงโอ้โห ภาพจำยังชัดเจนนะครับทุกคน <laughs> พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะถือว่าเจ๊งเลยแล้ว30ทีเดี๋ยวมาคั่นอารมณ์ด้วยการสุ่มตู้ที่เรียกได้ว่า เป็นเลทการันตีสักนิดนึงนะครับจะได้สบายใจกันสักหน่อยนึงอย่างน้อยก็รู้ว่าตู้นี้ยังไงมันก็ได้แน่นอนอยู่แล้วแหละแต่ค่อยมาลุ้นตัวกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะ มาครับทุกคนค้นเลยครับ ลิงจ๋อลูกพ่อ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับทุกคนตู้นี้ผมจะได้ตัวสีส้มเป็นตัวอะไรนะครับ มาครับโอ้ได้คุณย่ามาตัวหนึ่งครับโอเคคุณยายกู่นะฮะ ไปครับ มาฮะ มาครับ สีม่วงออกค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับรหัสนี้นะ มาแล้วครับตัวที่เรารอคอยตัวอะไรเอ่ยโอ้โห <laughs> โอ้โหรหัสนี้ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ละ ดูทรงไม่ค่อยดีแล้วนะครับรหัสนี้ไม่น่าใช่ละ เดี๋ยวเรามาดูรีวิว skill สักนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของพวกเด่นๆนะลดป้องกันนะฮะ เพิ่มป้องกันเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้นะครับให้ทีมมีติดใบมีอะไรพวกนี้ด้วยก็เน้นพวก skill CC ให้ทีมเป็นหลักนะครับสำหรับหัวขาวหลิวกวงตัวนี้นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับไปเยี่ยงโอเค เหลืออีก 1,880 เพชรนะครับผมจะกลับมาสุ่มตู้กิจกรรมแสงน้ำแข็งต่ออีก10ทีนะครับไปอย่างมาครับ ทีที่50ครับทุกคน เอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับกดเลยครับปึ๊บ กดข้ามไปเลยดีกว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว ได้แมวเหมียวน้อยโอ้โหดูทรงอย่างนี้ไม่น่าได้แล้ว <laughs> สรุปแล้ว50 ทีรหัสนี้เจ๊งนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะ ตอนนี้ผมได้ตั๋วสุ่มแถมมาอีก10ใบนะครับสำหรับรหัสนี้นะก็เป็น60 ทีแล้วนะครับจากตอนแรกที่ว่าสุ่ม100 ทีจะเป็น120 ทีนะครับถ้าเราเคลียร์บทที่1เสร็จสิ้นนะครับมาครับทุกคนไปต่อดีกว่าครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับตอนนี้ มาครับรอบนี้ผมขอกดข้ามเลยละกันเผื่อจะมีอะไรดีๆกับเขาบ้างนะครับ มาไหมโอ้โหดูดิ สีม่วงมันออกเยอะเกินนะสีส้มไม่โอ โอเคเดี๋ยวข้ามไปดูอีกรหัสหนึ่งเลยดีกว่านะครับทุกคน ตอนนี้เขามาอยู่ที่รหัสที่2แล้วนะครับแต่เมื่อกี้ลืมกดอัดวิดีโอนะครับโอ้โหอุตส่าห์สุ่มจนหมดนะ โอ้โหแต่ดันโชคดีนะครับเสียดายมากๆที่ไม่ได้อัดไว้นะครับนี่ทุกคนดูนะครับได้โมนามา1ตัวนะครับสายเผาไหม้นะครับแล้วก็ได้ไปลี่ถูซูมาอีก1ตัวนะวันนี้ก็เผาไหม้เหมือนกันนะครับสร้างทีมเผาไหม้ได้เลยนะครับแล้วก็เฉินจินเนี่ยผมได้มา2ตัวเลยนะเดี๋ยวจะเอามาใช้ up skill นะครับโอ้โห รู้สึกเสียดายเลยนะครับที่ไม่ได้อัดไว้นะแต่ว่าผมว่าจะเล่นรหัสนี้นี่แหละรหัส1กับรหัส2ก็ทิ้งไปนะครับเดี๋ยวอาจจะให้น้องที่รู้จักแทนนะครับสำหรับ2รหัสนี้นะEP นี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ได้รหัสเรียบร้อยแล้ว <laughs> นึกว่าจะเกลือแล้วนะครับที่ไหนได้โอ้โหมาอยู่รหัสนี้หมดเลย4ตัวนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ